สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันอวยพรคำมีจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์ในช่วงนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ที่คุณผู้ชมจะได้เห็นมุมมองของคนรุ่นใหม่เกี่ยวกับสังคมรอบตัวค่ะ วันนี้นักข่าวพลเมืองลงพื้นที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเลย เพื่อฟังความคิดเห็นของนักศึกษาและผู้ที่เกี่ยวข้อง เกี่ยวกับการสวมหมวกนิรภัยภายในรั้วมหาวิทยาลัย ติดตามเรื่องนี้ได้จากรายงานค่ะ
จากสถิติกองพัฒนานักศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยพบว่า ในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ มีการเกิดอุบัติเหตุ สาม ครั้งต่อหนึ่งวัน ทำให้เกิดความเสียหายต่อชีวิตและทรัพย์สินของนักศึกษาจำนวนไม่น้อย นั่นทำให้มหาวิทยาลัยราชภัฏเลยมีการประกาศให้พื้นที่มหาวิทยาลัยเป็นเขตควบคุมวินัยจราจร โดยบังคับให้ผู้ที่ใช้รถจักรยานยนต์ต้องมีการสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งที่ขับขี่รถในรั้วมหาวิทยาลัย
ค่ะเวลาเดินทางมหาวิทยาลัยเนี่ยค่ะน้องสวมหมวกกันน็อกหรือไม่สวมหมวกกันน็อกไหมคะ
ค่ะ ถ้าวันไหนที่อ่าเข้าไปนอนในเมืองมาก็จะสวมมาค่ะ แต่ถ้าวันไหนที่นอนอยู่หอก็จะไม่สวมค่ะ
แล้วไม่สวมเพราะอะไรอะคะ
เพราะว่ามันอยู่ใกล้เราก็เลยแบบขี้เกียจสวมค่ะแล้วแต่ถ้าออกจากในเมืองมาก็คือกลัวเอาไว้กันตำรวจ
ถึงแม้ว่าจะมีป้ายเขตควบคุมวินัยจราจร แต่นักศึกษาที่นี่ยังคงละเลยกับการสวมหมวกนิรภัย ซึ่งเราสามารถพบเห็นได้ทุกวันค่ะ โดยหลายคนบอกว่าหมวกนิรภัยที่ใส่มานั้น มักถูกลักขโมยเป็นประจำ เลยทำให้ตนไม่อยากใส่
ทำไมถึงไม่สวมหมวกกันน็อกอะคะ
อ๋อพอดีเอาหมวกกันน็อกมาแล้วมันชอบหายครับในมอมันชอบขโมยหมวกกันน็อก
แล้วไม่ซื้อใหม่เหรอคะพี่
ซื้อไม่ไหวครับเคยหายแล้วสองรอบครับก็เลยไม่เอามาดีกว่า
อ๋อ ค่ะอยากจะถามว่าที่สวมหมวกกันน็อกอะค่ะเพราะอะไรคะ
เพราะความปลอดภัยครับความปลอดภัยของตัวเราเองการ safety นะฮะก็จะได้ปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับผม
แล้วอยากฝากถึงอะไรคนที่ไม่สวมหมวกกันน็อกบ้างคะ
ควรจะสวมนะครับเพราะเพราะความปลอดภัยของตัวเราเองคือเราความปลอดภัยเราหาซื้อไม่ได้นะครับผม
ข้อมูลจากมูลนิธิเมาไม่ขับเปิดเผยว่า ในแต่ละปีคนไทยกว่า สองหมื่นสี่พัน คน ต้องตายบนท้องถนนบาดเจ็บอีกกว่า หนึ่งล้านราย โดยอุบัติเหตุเหล่านั้นเกิดขึ้นกับจักรยานยนต์ถึงร้อยละแปดสิบ และข้อมูลที่น่าตกใจก็คือ ในจำนวนผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุเหล่านั้น ร้อยละเก้าสิบ เกิดขึ้นขณะผู้ใช้จักรยานยนต์ไม่สวมหมวกนิรภัย ซึ่งมีจำนวนสูงถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน คนต่อปี
อุบัติเหตุมักจะเกิดขึ้นโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ และแม้นี่อาจจะเป็นเพียงการจราจรภายในมหาวิทยาลัยราชภัฏเลย แต่ก็อาจจะสะท้อนให้เราเห็นค่ะว่าสังคมของเรามีความตระหนักถึงความปลอดภัยในการขับขี่มากน้อยแค่ไหน คุณผู้ชมก็สามารถร่วมสื่อสารกับนักข่าวพลเมือง Citizen Reporter ได้ค่ะ เพียงแบ่งปันเรื่องราวหรือมุมมองใกล้ตัวเข้ามาที่ เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช ซิติเซนไทยพี บี เอส หรือตามช่องทางการสื่อสารที่ปรากฏอยู่นี้ เพราะพลังการสื่อสารอยู่ในมือคุณ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ